ตอนนี้ก็ไก่จะเข้างานเนาะแต่อีกสิบนาทีนะทุกคนเบิ่งผู้พวกรางวัลที่หนึ่งอามาเอาซองหันซองหนีอยู่
มามามา
ไว้เนาะยังบ่ได้
โพดโพดทางนี้
เอาแล้วบ่
เอาของกินก็มาแล้ว
โอ้ยมื้อนี้รวยมื้อนี้รวยรวยรวย
อะไรเท่าไหร่ลูก
อันเนี้ยเจ็ดร้อย แล้วแม่ขายดอก
ဘယ်လောက် လဲ ခုနပိုင်းခုနရွေးတော့
กี่ใบเจ็ดร้อย
เจ็บไปเจ็บไป
ห้าใบค่ะ
อ๋อห้าใบสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
หนึ่งคือ จ้างหวยคือวันละค่าซื้อหาใบเจ็ดร้อย
แบ่งกัน
เพราะว่าแล้วคือเขาได้สามสิบล้าน
เออ
ห้าล้าน
หาที่มาล้าน
แบ่งกันคนละสิบ
หรือว่าเรื่องเดียวจะเลิกกับเมียนะเทวา
อืม
จางยาได้
เสี่ยว
ไปจางยาเด้
ถือน้ำเด็ก
เสี่ยว
ข้าวเด็ก ไปเดียว
เสี่ยวคักๆนะทุกคนเลยอยู่ในแต่ละคนนี่ถือหวยบ่อะทีซี
ก็ตอบแทนอะไรก็ตอบแทน
นี่มันมาจากวัยรุ่น
หนูกำลัง หนูกำลังเบิ่งมาของยานี่ได้จะตอบแทนอะไรก็ตอบแทน
เออ
หนูเบิ่งมาของยางมานี่ มาทางนี้ก็อินคือกันนะเฮ้ยได้เลย
แล้วเนี่ยจะหมู
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ฮะ
ที่บอกกันอีกโดนว่าโรงเรียนกูฮอนเลย
นี่ไงโอ้แซวกัน เต็มเลย
มันมาตี
ไปไปเบิ่งรวยมานี่เป้าฮู
เคยช่วย
ไปเบิ่ง
เจ้าบาท
ยังเบิ่งลอตเตอรี่อยู่นะทุกคนเลยคุณ